แล้วครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กลับเอาโปรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรออกมาเนี่ย เสียงรบกวนคือผมดูช่องบูมแรงอยู่ครับ <laughs> และตอนนี้ครับเราอยู่กับวงล้อนำโชคนะครับเรียกว่า wheelofname.com ครับ แต่ที่จริงแล้วเราสามารถใช้ชื่ออื่นหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะมีนี่ครับเริ่มกดเลยดีกว่า อันนี้คือจะบอกว่าผมต้องทำคลิปอะไรมั่ง <laughs> ผมอยากทำแล้วไง อันนี้คือออฟไลน์อยู่นะครับ ที่จริงแล้วผมว่าตาม 0.5 EP 1 คือแหก การแหกคุกนะครับ สุดยอดเลย ได้ทำแล้วครับ โอเค นี่คือตัวอย่างกันนะครับ เดี๋ยวไปดูรออันนั้นเลยนะครับผมขออนุญาตเสริมนะครับ เราดูทางไอ Henry Stickmin Corruption นะครับ ดูทาง YouTube เท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถโพสต์ใน Omlet ได้นะครับผม อย่าลืมไปติดตามผมที่ YouTube นะครับ คนส่วนใหญ่จะมีแต่อเมริกานะครับ <laughs>